ค่ะเราก็มาดาวใดเด่นในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะคะ ตรงกับวันศุกร์เลข 6 ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดเล็งลัคนา ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี 5 6 5 4 4 6 ดาวในจุดจอมฟ้าคือดาวพระพฤหัสบดี ดาวองค์เดี่ยวๆก็จะมีดาวพระจันทร์ดาวพระศุกร์ดาวพระพุธพฤหัสบดีพระอังคารแล้วก็พระเกตุ 2 6 6 4 4 5 5 3 3 9 แล้วก็ 9 2 ที่จับคู่มาให้คือ 10 แล้วก็ 78 แต่อาจารย์ว่าที่โดดเด่นเนี่ยคือ 56 เพราะว่าดาวพระฤหัสบดีอยู่ในจุดจอมฟ้า แล้วก็ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี ในตำแหน่งมหาอุด และได้ตำแหน่งดาวยงยศด้วยศุกร์ธนูและมีนงามตบะเกียรติเดโชชัย ครั้งนี้ดาวกระจายกันเยอะจะจับยากหน่อยนะ จะ 67 หรือ 68 หรือ 64 หรือ 65 แต่ถ้าดูโยกก็จะเป็น 60 แล้วก็ 61 ถ้าดูโยกองค์เดียวๆก็จะเป็น 95 54 95 54 มีแค่นี้เองนะคะ องค์เดียวๆก็จะเป็น 26 64 45 53 39 92 ที่จับคู่มาให้คือ 10 แล้วก็ 78 ชุดเรือนธาตุลมนะคะก็จะเป็น 57 58 แล้วก็ 78 และก็พิจารณาชุด4โงลักษณ์สักหน่อยนะคะ ดาวพระพุธดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีก็ 5 4 4 6 แล้วก็ 65 ส่วนดาว3องค์นี้น่าสนใจนะ 5 3 3 9 แล้วก็ 95 5 3 3 9 แล้วก็ 95 ดาวพระจันทร์เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็น 25 ความโดดเด่นพิเศษคือเลข 5 กับเลข 6 นะคะค่ะอาจารย์ทวนให้อีกทีหนึ่ง ดูดาวเดี่ยวๆเรือนละองค์นะคะ 2 6 6 4 4 5 5 3 3 9 9 2 และที่ตรีโกณถึงกันก็จะมี 95 54 แต่ที่โดดเด่นเลยเนี่ยอาจารย์ให้ 5 6 5 2 3 4 7 8 1 0 3 9 และ 46 ค่ะก็ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะคะ ตามดีๆนะ 68 เนี่ยค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ